ทันทีที่เดินเข้ามาที่นี่แคนดี้เชื่อว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครอง แล้วก็เพิ่มบารมีให้สำหรับทุกคนที่นับถือและศรัทธามากราบไหว้ก็ได้รับพลังดีๆกลับไปเหมือนที่เรารู้สึกวันนี้นะคะแคนดี้ราแก่นแล้วก็พี่ๆนางรำนะคะ เราถือว่าได้มาทำสิ่งที่พวกเรามีความสุขนะคะ ก็คือเราได้มารำถวายในพิธีบวงสรวง ซึ่งวันนี้เป็นพิธีพุทธาภิเษกใหญ่เลยค่ะเหรียญเก้านาคาในรุ่นทรัพย์นาคาพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าทางวัดดอนใหญ่บริเวณตรงนี้เรียกว่าเป็นอุทยานนาคราชสีตระกูล ซึ่งสวยจริงๆใครที่ยังไม่เคยมาเป็นลูกหลานพญานาคต้องมาความเชื่อเป็นสิ่งที่เรามองเห็นหรือสัมผัสหรือจับต้องไม่ได้ แต่มันมีความสุขทางใจแคนดี้เชื่อในเรื่องของพลังงานที่ดี ทันทีที่เดินเข้ามาที่นี่แคนดี้เชื่อว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครอง แล้วก็เพิ่มบารมีให้สำหรับทุกคนที่นับถือและศรัทธามากราบไหว้ก็ได้รับพลังดีๆกลับไปเหมือนที่เรารู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรับพลังดีๆเรียนเชิญนะคะ แวะเวียนมาที่นี่แล้วลองมาเป็นลูกหลานพญานาคเหมือนพวกเราขอให้ทุกคนนะคะรวมถึงทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วย พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตอุทยานพญานาคสี่ตระกูลวัดดอนใหญ่ค่ะ